คะวันนี้ค่ะคณะกรรมาธิการนะคะพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักสภาผู้แทนราษฎรนะคะเพื่อติดตามระบบการบริหารจัดการน้ำการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยหกจังหวัดภาคกลางค่ะ นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามรองประธานคณะกรรมาธิการนะคะพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักสภาผู้แทนราษฎรนะคะพร้อมคณะได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะเพื่อไปติดตามและรับฟังปัญหาการบริหารจัดการกลุ่มลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักโดยมีหน่วยงานรับผิดชอบหลักในพื้นที่ป่าภาคกลางนะคะจำนวนหกจังหวัดค่ะคือสำนักงานชลประทานที่สิบร่วมลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักอย่างเป็นระบบสิ่งสำคัญค่ะคืออยากจะขอความช่วยเหลือให้ท้องถิ่นท้องที่สำรวจแหล่งน้ำในพื้นที่ที่มีศักยภาพในการพัฒนาให้เป็นแหล่งน้ำที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนทั้งจากภาวะน้ำท่วมและน้ำแล้งให้ยั่งยืนค่ะ
โดยมีความเห็นนะคะว่าในส่วนของจังหวัดลพบุรียังมีพื้นที่ที่สามารถจัดทำโครงการได้อีกหลายแห่งค่ะ อย่างเช่นการสร้างเขื่อนกักน้ำในแม่น้ำลพบุรี เพื่อให้สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งได้ รวมทั้งพื้นที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่มีปัญหาปริมาณน้ำลดลงอย่างมากในช่วงฤดูแล้ง โดยจะรวบรวมปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆ เข้าสู่คณะกรรมาธิการและสภาผู้แทนนะคะ เพื่อบริหารจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบต่อไปค่ะ
ก็ยังต้องมีการจัดการนะคะการบริหารจัดการน้ำกันอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้ถือว่าเป็นเขื่อนที่ดังมากๆนะคะบางปีก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันด้วย
ค่ะ ใช่